ฟุตบอลวันนี้ครับหนีไม่พ้นจากโลกทุนนิยม ค่าตัวค่าเหนื่อยพุ่งสูงทะลุเพดาน นักเตะค่าตัว 100 ล้าน มีให้เห็นย้ายทีมกันทุกซีซั่น ยิ่งซีซั่นนี้เนี่ยมีกันเพียบ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสอบผ่านจะเป็นนักเตะที่ดีสมค่าตัวนั้น ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วัดกันหน่อย ใครคุ้มกับนักเตะค่าตัวเกิน 100 ล้าน ครั้งหนึ่งครับโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยเคยถูกตั้งคำถามว่าค่าตัวของพอล ป็อกบาเนี่ยที่เขาดึงกลับมาอยู่กับแมนยูรอบ2นั้นมันสูงเกินไปหรือเปล่า แต่คำตอบที่เขาบอกกับสื่อคือ คุณคอยดูเถอะอีกไม่กี่ปีนี้ ค่าตัวแค่นี้จะถือว่าถูกไปเลยน้าหมูพูดไว้ไม่มีผิด ต่อจากนั้นไม่นานครับนักเตะราคาแพงกว่าป็อกบาโผล่ออกมากันเพียบ หลายคนเล่นแบบโคตรคุ้ม แต่อีกหลายคนก็ได้แต่นั่งมองว่ามันเอาตรงไหนมาค่าตัว 100 ล้านกันวะ เปิดคนแรกครับที่มิไคโลมูดิก ดาวรุ่งที่เชลซีเนี่ยหอบเงินไปสู่ขอมาจากชัคตาโดเนก ราคาแค่ค่าตัวเพียวๆอยู่ที่ 70 ล้านยูโร แต่เมื่อรวมกับโบนัสเข้าไปก็พุ่งแตะ 100 ล้านยูโร หรือ 3,850 ล้านบาทได้ เป็นราคาที่โคตรแพงสำหรับดาวรุ่ง แน่นอนว่าเขาได้รับการจับตามอง ดูมีพรสวรรค์ พลังกระชากบอลน่าตื่นตาตื่นใจ แต่บอลทีวิ่งหายไปเลย ตอนนี้ก็เหมือนเขามีดีอยู่แค่นั้น ในสายตาแฟนเชลซีก็ยังถือว่าสอบไม่ผ่านครับการมาเล่นตั้งแต่ครึ่งซีซั่นที่แล้วจนถึงตอนนี้เพิ่งยิงได้แค่ 2 ประตู มันดูน้อยไปหน่อยเมื่อเทียบกับค่าตัว แต่มันก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าจะให้คะแนนในตอนนี้คงได้แค่เกือบจะผ่านเท่านั้นครับ ต่อกันที่แอนโทนีครับตัวม้วนตัวหมุนจากอาแจกที่มาแมนยู 100 ล้านยูโรหรือ 3,850 ล้านบาท แบ่งเป็นค่าตัว 95 ล้าน โบนัสอีก 5 ล้าน เขามาด้วยความหวือหวา ความพลิ้วไหว น่าตื่นตา เปิดตัวด้วยการตะบันประตูใส่อาร์เซนอลในเกมแรก เลี้ยงตัดมาแล้วกดด้วยซ้ายแบบร็อบเบน แฟนผีก็มั่นใจเลยว่า นี่แหละกองหน้าฝั่งขวาที่เราต้องการ แต่จนมาถึงตอนนี้ครับ ก็เห็นแล้วว่าพี่แกก็ทำได้แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแหละ ยิง 10 ครั้งก็อาจจะได้แค่ 1 ลูกก็ได้ นี่ยังมีปัญหานอกสนามจนตัวเองเนี่ยใจไม่นิ่งจนฟอร์มตกอีก ในภาพรวมเขาอาจจะเหมาะกับระบบของเทนฮากอาจจะเข้าใจวิธีการ แต่พอผลงานส่วนตัวมันไม่ดี อะไรมันก็ไม่ได้ คะแนนที่จะให้เนี่ยคงได้แค่เกือบผ่านเหมือนกันครับ คนต่อไปคือ 100 ล้านยูโรหรือ 3,850 ล้านบาทที่มาในซีซั่นเดียวกับอันโตนี่แต่เป็นในทีมคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลนั่นคือดาร์วิน นูนเยสแรกๆเขาก็ถูกล้อว่าแพงเกินไป ดูแย่กว่าอันโตนี่มันเลี่ยงที่จะเอามาเทียบกันไม่ได้ ยิงฟอร์มการจบสกอร์แบบยิงนกตกปลาแถมต้องแบกรับความกดดันความคาดหวังมาตลอดแต่จนถึงตอนนี้เขากลายเป็นคู่หูกองหน้าคู่กับโมซาลาห์ที่ทำสถิติในพรีเมียร์ลีกกันได้อย่างยอดเยี่ยมเขาค่อยๆปรับเข้ากับทีมได้แม้ว่าตัวเลขประตูของเขาจะดูน้อยไปหน่อยแต่ด้วยทัศนคติความมุ่งมั่นเขาน่าจะไปถึงตรงนั้นได้สักวันเทียบกับค่าตัวก็อาจจะพูดไม่ได้ว่าคุ้มแต่ตอนนี้เขาสอบผ่านแล้วแน่นอนครับ ต่อกันที่อีกคนครับที่มีค่าตัว 100 ล้านยูโรหรือ 3,850 ล้านบาท โอเรเลียน ชูอาเมนี่ที่ย้ายจากโมนาโกไปเรอัลมาดริดค่าตัวจริงๆของเขาเนี่ยอยู่ที่ 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,080 ล้านบาทครับแต่รวมโบนัสด้วยก็แตะ 100 ล้าน เขามาท่ามกลางคำถามว่าไอเด็กเนี่ยมีดีขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอเขาลงสนามครับมันก็ชัดเจนเล่นกับสตาร์ระดับโลกในทีมราชันชุดขาวได้อย่างไม่เคอะเขินสามารถยืนเป็นตัวรับแทนรุ่นใหญ่อย่างคาเซมิโร่ได้เลยเขากับคามาวิงก้าคือ 2 คนที่เป็นพลังหนุ่มขับเคลื่อนแผงมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดเป็นนักเตะที่เล่นถึง 50 นัดให้กับทีมเมื่อฤดูกาลก่อนพูดได้เต็มปากเลยว่าค่าตัวเขาเนี่ยคุ้มค่าสุดๆครับตอนที่เขาย้ายทีมเนี่ยเรื่องตัวเลขเนี่ยไม่ได้เป็นที่น่าสนใจมากนักอาจจะเพราะว่าเขามีค่ามากกว่านั้นอยู่แล้วคริสเตียโน่ โรนัลโดตอนที่ย้ายจากเรอัลมาดริดไปยูเวนตุสค่าตัวเขา 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,850 ล้านบาทเหมือนกันคงไม่ต้องตอบว่าคุ้มหรือเปล่าเพราะมันโคตรคุ้มแน่ๆเขาพาทีมคว้าแชมป์ทำสถิติต่างๆให้กับทีมในเวลาแค่ไม่กี่ปีที่ไปอยู่ด้วยตอนที่เขาย้ายออกจากทีมอาจจะมีคนพูดตามหลังว่าย้ายไปก็ดีแล้วทีมเสียความเป็นทีมเวิร์กไปก็เพราะว่าเขาอะไรแบบนั้นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตัวเลขเม็ดเงินที่ทีมได้จากการที่โรนัลโดไปอยู่ด้วยเนี่ยมันมหาศาลไม่ต้องพูดถึงแชมป์ที่ทำได้เอาแค่ทางธุรกิจก็ยิ่งกว่าคุ้มแล้วล่ะครับเอเดนอาซาก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีค่าตัวถึง100ล้านยูโรหรือ 3,850 ล้านบาทเหมือนกันตอนนี้เขาย้ายไปเรอัลมาดริดเขากำลังพีคและโลกก็ฮือฮาการเข้ามาสวมเบอร์ 7 แทนโรนัลโดมัน work แน่ๆแต่วันแล้ววันเล่าผ่านไปก็เหมือนจะปรับตัวไม่ได้นั่นไม่พอยังเจอการบาดเจ็บรุมเร้าจนจับต้นชนปลายไม่ถูกน้ำหนักขึ้นคุมไม่อยู่สุดท้ายก็ถูกพูดได้เต็มปากว่านี่คือความล้มเหลวเขากู้ชื่อตัวเองไม่ได้ยกเลิกสัญญากันไปสุดท้ายหาทีมไม่ได้ก็แขวนสตั๊ดค่าตัว100ล้านที่ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าคุ้มเลยคนต่อไปครับแกเรตเบลนักเตะคนแรกที่มีค่าตัวแตะหลัก100ล้านค่าตัวรวมๆของเขาอยู่ที่101ล้านยูโรหรือ 3,888 ล้านบาทครับตอนที่เขาย้ายไปเรอัลมาดริดเขาสะเทือนวงการฝีเท้าของเขารวดเร็วราวสายฟ้าเป็นปีกคู่กับโรนัลโดและเป็นส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์มากมายของเรอัลมาดริดแต่เขาเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ยากแม้แต่กับแฟนบอลเขาก็ไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเท่าไหร่และสุดท้ายการบาดเจ็บบ่อยๆของเขาก็ค่อยๆทำให้เขานั้นหลุดจากทีมไปคนแซวกันว่าสนใจเรื่องกอล์ฟมากกว่าฟุตบอลถ้าว่า100 ล้านสำหรับเบลคุ้มไหมมันคุ้มตั้งแต่ตอนที่ขายเสื้อแล้วแหละครับต่อกันที่ป็อกบาครับค่าตัวของเขาคิดเป็นปอนด์ก็89ล้านปอนด์เคยเป็นสถิติสูงสุดของอังกฤษแต่คิดเป็นยูโรค่าตัวเขาสูงถึง105ล้านยูโรเลยหรือ 4,042 ล้านบาทได้เลยตอนแรกเนี่ยมันก็คุ้มค่าอยู่ครับกับการคว้าสตาร์ world class ระดับนี้มาแต่ด้วยความที่มีอีโก้สูงมีความเป็นศิลปินสูงเขาก็มีปัญหากับการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดมากมายและไม่ได้ใจแฟนบอลเลยแม้แต่น้อยตัดผมบ่อยกว่าตัดเกมฟอร์มก็ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ตอนย้ายออกไปก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้คนคิดถึงเลย100ล้านสอบผ่านไหมตามผลงานก็บอกว่าผ่านเลยครับแต่ไม่ซื้อมาจะดีกว่าต่อกันที่อุสมานเดเบเล่ครับอีกหนึ่งนักเตะที่บาร์เซโลนายุคก่อนบ้าเลือดซื้อมาด้วยค่าตัว105ล้านยูโร หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,042 ล้านบาทครับ ตอนที่เขาย้ายมาเนี่ยพูดได้เลยว่าไม่คุ้มแน่ๆ แม้ฝีเท้าจะอยู่ในระดับใช้ได้ มีโอกาสเป็นแข้งโหด แต่อาการบาดเจ็บกระดูกเปราะนี่แหละ ที่จะทำให้เขาไม่คุ้ม แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ยังอยู่กับทีม มี passion กับทีม เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอมลดค่าเหนื่อย แทนที่จะย้ายทีมเพื่อที่จะได้เล่นกับบาร์ซ่าต่อ นั่นทำให้เขาได้รับโอกาสมากมายจากซาบี้ เอร์นันเดส ถึงตอนนี้อาจจะไม่คุ้ม 100 ล้าน แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดสอบตกแน่นอนครับ คนต่อมาคือโรเมลู ลูกากู เห็นอย่างนี้เนี่ยพี่เขาก็หลักร้อยล้านนะครับท่ามกลางแฟนเชลซีกลุ่มหนึ่งที่มองว่าซื้อมาได้ยังไง แต่ต้องบอกว่าเขาของจริงมากๆ ตอนเล่นกับอินเตอร์มิลานทำให้เชลซีต้องเอาตัวมาให้ได้ แม้จะเป็นเด็กเก่าของทีมก็ตามทำให้ทีมเนี่ยต้องยอมจ่ายถึง 115 ล้านยูโร หรือ 4,427 ล้านบาท เพื่อล่าลายเซ็นเขามา แต่ฟอร์มจากโหดๆกลายเป็นเปิดโหมดตอนอยู่แมนยูมาซะอย่างนั้น ทั้งยิงทิ้งยิงขว้างไม่พอ ยังพูดจาว่าร้ายทีมอีก เชลซีไม่เก็บไว้ครับ ล่าสุดปล่อยให้โรม่ายืมตัว ถามว่าคุ้มไหม ไม่ต้องถามหรอกมั้ง แฟนเชลซีเขารู้กัน อีกหนึ่งคนของอังกฤษครับคือแจ็ค กรีลิชย้ายจากวิลล่ามาแมนซิตี้ค่าตัวรวมๆแล้วเนี่ยตกที่ 118 ล้านยูโร หรือประมาณ 4,543 ล้านบาท แน่นอนครับว่าเขาเก่งเขาฟอร์มดี แต่คนก็ตั้งคำถามว่ากรีลิชเนี่ยเหรอ ราคา 100 ล้าน แต่ฟอร์มของเขาคือคำตอบครับ เขาเล่นในระบบของเป๊ป กัวเดียล่าได้ เขารู้ว่าตอนไหนควรเปิดป้อน ตอนไหนคอยเข้าทำแม้ว่าเรื่องวินัยเขาจะหย่อนยาน แต่เป๊ปก็เอาอยู่ จะเมาได้ก็ตอนจบซีซั่นเท่านั้น และ 100 ล้านก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าครับ ไปกันที่อองตวน กรีซมันน์ครับ ตอนที่ย้ายจากแอตมาดริดไปบาร์ซ่า เขาค่าตัว 120 ล้านยูโร หรือ 4,620 ล้านบาท ใครๆก็รู้ว่าเขาเป็น world class เขาย้ายทีมเพียงเพราะต้องการความสำเร็จประดับชีวิตบ้าง เพราะตอนย้ายมาก็ไม่ได้แชมป์ลีกกับตาหมีเลย แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเขาปรับตัวไม่ได้ ฟอร์มตกจนแทบกู่ไม่กลับ กลายเป็นว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จกับทีมเลยครับ ก็ต้องบอกว่าเขาสอบไม่ผ่านกับค่าตัวระดับนี้ จนตอนนี้ย้ายกลับไปทีมเก่า ก็เริ่มจะกู้หน้ากลับมาจนเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดอีกรอบได้บ้างครับ อีกหนึ่งคนครับที่ย้ายทีมแล้วค่าตัวอย่างพุ่ง นั่นคือแฮร์รี่เคนที่ย้ายจากสเปอร์ไปบาเยิร์นที่เขามองว่าราคาต้องระดับนี้อยู่แล้ว แม้ว่าจะอายุเยอะแล้วก็ตามครับ แต่เขาก็ยังได้ค่าตัวสูงถึง 120 ล้านยูโร หรือ 4,620 ล้านบาท ผลงานของเขากับเสือใต้ตอนนี้เนี่ยมันอย่างชัด เขากลายเป็นจอมสังหารประตูของลีกเยอรมันแบบที่ไม่ต้องปรับตัวใดๆ ซีซั่นนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เคนจะมีโอกาสคว้าแชมป์ที่ใฝ่ฝันมานานสักที คุ้มนะคุ้มแน่ๆครับ เล่นระดับนี้ราคา 120 ล้าน แต่ปัญหาเขาคืออาจจะมีอายุการใช้งานที่น้อยไปหน่อย ไปกันต่อที่นักเตะอีกหนึ่งคนครับ ที่เพิ่งย้ายมาเดือนมกราคมปีนี้เอง นั่นคือแข้งดีกรีแชมป์โลกเอนโซ เฟอร์นันเดส เชลซีไปฉกมาจากเบนฟิก้า ค่าตัวเขาคือ 121 ล้านยูโร หรือประมาณ 4,658 ล้านบาท เขาเข้ามาพร้อมความกดดันจากค่าตัว ขณะที่ฟอร์มต้นสังกัดก็ไม่ดี แต่กลายเป็นว่าทั้งอายุที่ยังน้อย แต่เทคนิคการจ่ายบอลการขึ้นเกมของเขานั้นเกินอายุ และพูดตามตรงเขาคือเดอะแบกของกองกลางของทีมในตอนนี้ มันแตะคำว่าสอบผ่านได้แล้วแน่ๆ และน่าจะเข้าใกล้คำว่าคุ้มแล้ว ขอแค่ทีมกลับมาฟอร์มดีจนเอนโซเนี่ยระเบิดฟอร์มพาทีมคว้าแชมป์ได้บ้าง ก็น่าจะคุ้มจริงๆได้เลยแหละครับ พูดถึงนักเตะ100 ล้านในซีซั่นนี้เนี่ยจะขาดเดแคลน ไรซ์ไม่ได้ครับ การย้ายทีมจากเวสต์แฮมไปอาร์เซนอลไม่มีใครตั้งคำถาม ทุกคนคิดว่าเขาย้ายแน่ๆ และมีเพียงอาร์เซนอลทีมเดียวที่กล้าต่อรองค่าตัว และยอมรับค่าตัวที่พุ่งสูงถึง 122 ล้านยูโร หรือ 4,697 ล้านบาทไทย การตัดเกม การวิ่งไล่ การจ่ายบอล คุมพื้นที่ เป็นกองกลางตัวรับระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีก สไตล์ของเขาเข้ากับอาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเล่นแบบนี้ยังไงก็ต้องบอกว่าคุ้มสุดๆครับ ไปที่ชูเอาเฟลิกครับ เขามีปัญหากับการอยู่กับแอตมาดริด เขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควร และเล่นไม่เข้ากับแท็กติกของเซมิโอเน่จนย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนา แต่บางคนอาจจะลืมไปแล้วว่าตอนเขาย้ายมาตราหมีเนี่ย เขามีค่าตัวสูงถึง 126 ล้านยูโร หรือ 4,851 ล้านบาท จากการเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง มีศักยภาพ มีพรสวรรค์ เขามาด้วยสิ่งที่เห็นแล้วว่าน่าจะเป็นอนาคตได้ แต่อยู่ไปมันก็ต่อไม่ติด ฟอร์มของเขายิ่ง down แต่ตอนนี้เขาย้ายไปทีมที่ฝันแล้ว ก็นับว่าดีกับตัวเขาเองด้วย พูดตามตรงราคาที่ตาหมีทุ่มไปขนาดนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ายังไม่คุ้มครับ แต่อาจจะคุ้มก็ได้ ถ้าหากขายขาดให้กับบาร์เซโลนาด้วยราคาที่เหมาะสมครับ รายต่อไปคือความพีคของตลาดซัมเมอร์นี้ครับ นั่นคือมอยเซส ไคเซโด ราคา 134 ล้านยูโร หรือประมาณ 5,159 ล้านบาท กองกลางตัวรับพรสวรรค์ที่ย้ายจากไบรตันมาเชลซี ด้วยราคาสถิติพรีเมียร์ลีกเขามีความขยันตัดเกมดี แต่ฟอร์มของเขากับเชลซีมันยังไม่พีคเท่าไหร่ อาจจะต้องอาศัยเวลาในการปรับตัว ต้องยอมรับตามตรงว่าแม้จะดูมีของ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่คุ้มไว้ก่อนครับ อีกหนึ่งคนครับก็เป็นนักเตะที่ย้ายในซัมเมอร์นี้เหมือนกันครับ นั่นคือจูดเบลลิงแฮม ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปมาดริดโดยค่าตัวรวมโบนัส 134 ล้านยูโร ประมาณ 5,159 ล้านบาท ทุกคนเคยดูถูกเขาไว้ว่าทะเยอทะยานเกินไป เลือกไปมาดริดแทนที่จะกลับมาเล่นในอังกฤษ แต่การที่เขาเลือกราชันชุดขาวตามไอดอลอย่างซีดานมันคือความฝัน และเขาก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ยิงกระจายถล่มทลายจารึกชื่อในลาลิก้าไปแล้ว พร้อมคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมหรือโกลเด้นบอยมาแล้ว พูดรอได้เลยว่าจูดเนี่ยคุ้มแน่ๆ ถ้าพูดถึงนักเตะค่าตัวแพงเนี่ยจะลืมผู้ชายคนนี้ไม่ได้ครับฟิลิเป้คูตินโญ่ค่าตัวของเขาตอนที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปบาร์ซ่าคือ 145 ล้านยูโร หรือ 5,582 ล้านบาท เรียกว่าเป็นราคาที่โคตรคุ้ม คุ้มสำหรับลิเวอร์พูลตอนที่อยู่อังกฤษเนี่ย เขาคือว่าที่ตำนานเขาคือ playmaker ในระบบของเจอร์เก้นคล็อปคอยสร้างสรรค์คอยทำเกม สร้างจังหวะเข้าทำให้เพื่อน แต่เขาบอกว่าการไปอยู่กับบาร์เซโลนาคือความฝัน ดังนั้นทีมจึงไม่ขวางครับ และปล่อยเขาในราคารวมโบนัสแบบโคตรคุ้ม การไปอยู่ที่นั่นของคูตี้ครับไม่ง่ายอย่างที่คิด ที่นั่นไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเขาเหมือนกับลิเวอร์พูลเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองให้กับเมสซี่เท่านั้น และฟอร์มเขาก็เริ่มตกลงเรื่อยๆ และมีอาการบาดเจ็บตลอด จนตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย อาจจะคุ้มสำหรับลิเวอร์พูลแต่กับบาร์เซโลนานั้นยังไงก็ไม่คุ้มแน่ๆครับ มาถึงคนรองสุดท้ายแล้วครับ นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 2 คีเลียน เอ็มบัปเป้ครับ เขาย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัว 180 ล้านยูโร หรือราวๆ 6,930 ล้านบาท อยู่นี่เขาเป็นเหมือนกับไอคอน เขาถูกยกย่องว่าให้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของทีม แม้ว่าที่นั่นจะมีทั้งเนย์มาร์และเมสซี่อยู่ เสื้อขายได้แบบถล่มทลาย ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่กับเป้าหมายที่เป็นแชมป์ยุโรป มันก็ยังไปไม่ถึงสักที ถามว่าคุ้มไหมก็อาจจะคุ้มในแง่ของการตลาดครับ และการเป็นสัญลักษณ์ของทีม แต่มันก็เริ่มจะไม่คุ้มแล้ว ถ้าสิ้นฤดูกาลนี้ ประธานเขาไม่ยอมต่อสัญญา แล้วย้ายทีมหนีไปแบบฟรีๆ และคนที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะตอนนี้ยังเป็นสถิติสูงสุดที่ไม่มีใครแทนได้ เนย์มาร์ที่ย้ายจากบาร์เซโลนามาปารีส 222 ล้านยูโร หรือประมาณ 8,547 ล้านบาท ในยุคที่ปารีสกำลังพยายามสร้างฐานให้ตัวเอง พวกเขาใช้เงินมหาศาลกว้านซื้อนักเตะ และเป็นการเติมความยิ่งใหญ่ให้กับทีม แต่สุดท้ายความอีโก้ของเนย์มาร์ทำร้ายทีมในภาพรวม ทุกคนต้องเอาใจเขา แย่งเพื่อนยิงจุดโทษ กุนซือคนไหนก็รับมือลำบาก ทำยังไงทีมก็ไม่ประสบความสำเร็จในเวทียุโรปด้วย จะบอกว่าคุ้มไหมก็คงไม่ แต่ถ้าถามว่าไม่คุ้มเลยก็คิดว่าไม่ใช่เหมือนกัน มันทำให้ทีมดีขึ้นจริงในแง่ของการตลาด พูดถึงความอินดี้ ความปั่นป่วนที่เกิดในทีม เนย์มาร์ก็ไม่น่าเรียกว่าคุ้มเท่าไหร่ครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่านักเตะคนไหนที่ค่าตัวทะลุ100 ล้าน แล้วราคาคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด เม้นมา ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ